Lenovo 530S 14IKB คือโน้ตบุ๊กสุดครบเครื่องครับ รูปทรงบางเบาพกพาง่าย พร้อมหน้าจอ Full HD IPS ขนาด 14.0 นิ้วครับ ที่ให้ภาพคมชัดสีสันสมจริง ประสิทธิภาพลื่นไหลสามารถใช้ได้ทั้งทำงานเล่นเกม ชมภาพยนตร์ได้อย่างราบรื่นด้วย CPU Intel Core i5 ครับ แรมมีขนาด 8 GB แถมด้วยการ์ดจอ Nvidia GeForce MX150 ด้วยนะครับ ที่ทำให้เหมาะสมกับการเล่นเกม ตัดต่อภาพและวิดีโอได้อย่างลื่นไหลครับ แค่นั้นยังไม่พอครับ รุ่นนี้ยังมีจุดเด่นในด้านพลังเสียงที่เหนือระดับด้วยนะครับ จากลำโพง Harman พร้อมระบบเสียง Dolby Audio ที่ช่วยให้ IdeaPad 530S สามารถถ่ายทอดบทสนทนาและรายละเอียดทุกย่านเสียงได้อย่างเต็มอารมณ์เลยครับ ในส่วนของแบตเตอรี่นั้นสามารถใช้งานแบตเตอรี่ได้นานสูงสุด 8 ชั่วโมง นอกจากนี้ยังรองรับการชาร์จไวแบบ Rapid Charge ที่ใช้เวลาชาร์จเพียง 15 นาที ก็ทำให้ท่านใช้งานได้สูงสุด 2 ชั่วโมงเลยครับสำหรับใครที่กำลังหาโน้ตบุ๊กตัวแรงใช้งานได้ครบครันนะครับไม่ควรพลาดตัวนี้เด็ดขาดเลยครับ